สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โปเต้ TheSeries นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้พาไปชมน้ำตกคลองลาน แล้วก็น้ำตกคลองน้ำไหล สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันต่อนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า ซึ่งที่นี่ก็จะมีลำธารที่บริเวณลานกางเต็นท์ เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบกางเต็นท์นะครับ ริมน้ำ แล้วก็ชอบลงเล่นน้ำได้ด้วย สำหรับตัวผมเองนะครับ ก็ อดใจไม่ไหวที่จะลงไปแช่น้ำ สำหรับลำธารที่นี่นะครับ ก็ไม่ลึกลงเล่นน้ำแล้วก็ไปแช่น้ำเย็นๆได้สบายเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้ามาในอุทยานในระหว่างทางนะครับ ผมก็ แวะอุดหนุนร้านค้าชุมชนร้านข้างทาง ซื้อเสบียงเข้ามาทำอาหารเย็น ซึ่งตอนนี้นะครับที่อุทยานแห่งชาติทุกแห่งเขาก็จะมีการจัดพื้นที่ในการประกอบอาหารให้สำหรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ก็เพื่อเป็นการไม่ไปรบกวนเต็นท์ข้างๆ หรือนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ สำหรับใครที่จะประกอบอาหารเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือจะอุ่นอาหารที่ไม่มีกลิ่น ก็สามารถที่จะ ทำที่หน้าเต็นท์ของเราได้เลย สำหรับบรรยากาศตอนเช้านะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยผมก็ตื่นขึ้นมาเปิดเต็นท์ก็จะเห็นสะพานสลิง แล้วก็เห็นลำธาร บรรยากาศก็จะเย็นสบาย หลังจากที่ผมทำภารกิจส่วนตัวเสร็จนะครับ ผมก็ไปร้านค้าสวัสดิการ เพื่อที่จะไปซื้ออาหารรับประทานอาหารเช้าก่อนที่จะไปน้ำตก
เอาละครับก่อนที่ไปน้ำตกนะครับ เราก็มาแวะทานข้าวที่นี่ก่อน สำหรับใครที่มาเที่ยวที่นี่แล้วนะครับ ไม่มีเสบียงมาไม่ต้องเป็นห่วงที่นี่มีร้านค้าสวัสดิการนะครับ มีอาหารตามสั่ง แล้วก็ ยังมี กาแฟด้วย ใครจะกินกาแฟนะครับ นะ ฟ็อกคาเฟ่นะครับ ไม่ใช่อเมซอนคาเฟ่
จากจุดกางเต็นท์นะครับ แล้วก็ร้านค้าสวัสดิการเราก็ขับรถไปประมาณ 1 กิโลเมตร เราก็จะถึงทางเข้าของตัวน้ำตก เอาละครับ เดี๋ยวเราไปชมน้ำตกกันนะครับ ว่าน้ำตกคลองวังเจ้าจะมีความสวยงามเป็นอย่างไรนะครับ
เอาละครับ เราก็มาถึงน้ำตกคลองวังเจ้าแล้วนะครับ จากลานจอดรถมาถึงที่ตัวน้ำตกนะครับ ใช้เวลาเดินทาง ลงมาเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ด้านบนก็จะเป็นลานกว้างๆนะครับ น้ำตกคลองวังเจ้านะครับ เราก็จะชมได้จาก ทางด้านบนเท่านั้นนะครับ นี่คือบริเวณด้านบน ส่วนที่สูงที่สุดของน้ำตกนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นหน้าผา ลงไปด้านล่างนะครับ ก็จะมีลำธาร นะครับ ก็สิ้นสุดภารกิจเป้าหมายของเรานะครับ ที่น้ำตกคลองวังเจ้าแล้วนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ ผมจะไปที่ไหนนะครับ โปรดติดตามกันตอนต่อไปนะครับ กับโปเต้ TheSeries สำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบายครับ